สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้ใส่ไก่นี่คือหน่อไม้ นี่คือไก่ ไก่บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะสับกัน ต่อไปนะครับ เครื่องแกงตะไคร้ เบะลงไปสับครับ กระจาย แล้วก็พริกครับใส่ไป ตามด้วยเกลือ โขลกก่อนนะครับ ตามด้วยหัวหอมแดง โขลกครับ ครับลุย ติดไฟ ใส่ไก่ลงไป ครับตะไคร้ ก็ พริกแกง แล้วก็ลวนนะครับ ลวนไป ครับแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็คน ผงนัวครับใส่ลงไป คนครับ เริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวก็ใส่น้ำนะครับ พอท่วมไก่ครับ แล้วก็จะปิดฝานะครับทิ้งไว้สักครู่ หาฝาก่อนนี่ครับ เร่งไฟเลย เดี๋ยวสักพัก เรามาดูกันครับ เดือดแล้วครับผมใส่หน่อไม้ลงไป เยี่ยมเลยกดหน่อไม้นะครับ ให้มันจมน้ำ แกงนิดนึงนะครับปล่อยไว้ อีกสักพัก แล้วมาดู แล้วชิมนะครับผม ต่อไปนะครับ เดือดแล้วใส่ใบมะกรูด หอม แล้วก็ ใบ แมงลัก ครับ คน หอมเลยนะครับผม เยี่ยมสุกแล้วครับผมแกงไก่ หน่อไม้ดองนะครับ